คือมันแบบ มันโล่งมากเลยค่ะ คือถ้ารู้อย่างเงี้ยก็คือทำไปนานแล้ว เพราะว่าเป็นอย่างที่คุณหมอพูดทุกอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บุณฑริก ทัศนารมณ์ค่ะ เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาล Thainakarin Hospital ค่ะ ตอนแรกก็มีความกังวลมากๆ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าการผ่าตัดมดลูกสำหรับผู้หญิงมันเป็นเรื่องใหญ่มากอะค่ะ ก็เลยคิดว่า มันก็จะมีคำถามตามมา มีความกังวลใจตามมาว่าเราจะแก่เกินวัยไหม ผมจะงอกเร็วไหม แคลเซียมที่กระดูกจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหม แต่ตอนหลังจากผ่าตัดแล้วความกังวลเหล่านี้ก็หายไปค่ะ ที่ตัดสินใจเลือกผ่าตัดผ่านกล้องนะคะ ตอนแรกที่ปรึกษาคุณหมอก็คือ ได้คุยกับคุณหมอแล้วค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมั่นใจในความเชี่ยวชาญของคุณหมอทางสูตินรีเวชนะคะ เพราะว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยมีความกังวลใจมาก แล้วคุณหมอก็นอกจากวินิจฉัยโรคแล้วเนี่ยก็ยังแบบรักษาใจเราด้วยว่าโอเคเรามีความกังวลใจแบบไหน คุณหมอก็ช่วยคลายความสงสัยความกังวลเหล่านั้นไปได้อะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าการผ่าตัดแบบนี้เนี่ยมันจะเจ็บตัวน้อยที่สุด แล้วก็ฟื้นตัวเร็วที่สุด แล้ววันนั้นก็คือคุณหมอก็พูดให้มั่นใจอย่างยิ่งว่า คือวิธีนี้เป็นวิธีที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดแล้วค่ะ ก็คือมันแบบ มันโล่งมากเลยค่ะ คือถ้ารู้อย่างเงี้ยก็คือทำไปนานแล้ว เพราะว่าเป็นอย่างที่คุณหมอพูดทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือเจ็บน้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแผลเป็น แล้วก็ฟื้นตัวไว ก็ทำให้ความกังวลที่เรามีก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะคะ หมดไปเลยทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยใช้ชีวิตได้ปกติมากๆเลยค่ะ ฟื้นตัวเร็วนะคะ แล้วก็แผลก็ไม่เจ็บเลย แต่คุณหมอบอกว่าเนื่องจากว่าเรามีการ เข้าไปผ่าตัดมันก็อาจจะมีการกระทบกระเทือนอวัยวะข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าแผลจะไม่เจ็บ แต่ว่าเราก็ควรจะรักษาตัวเอง ก็คือทำอะไรช้าๆ อย่ายกของหนัก อย่าเดินเร็ว แล้วก็งดพวกกิจกรรมหรือว่ากีฬาหนักๆอะค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วคือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติมากๆเลย รู้สึกดีมากค่ะ ค่ะสำหรับความประทับใจนะคะ ก็คงจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นคุณหมอที่ทำการผ่าตัด แล้วก็ ให้คำปรึกษาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คืออาจารย์สุภาโพธิวรทัศน์ค่ะ อาจารย์แบบน่ารักมาก แล้วก็ดูแลอย่างดีนะคะ ช่วงที่ทำการผ่าตัดทั้งอาจารย์แล้วก็ทีมผ่าตัดเนี่ยก็คือดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็คอยประสานกับญาติคนไข้อะค่ะ ว่าตอนนี้เราทำการผ่าตัดถึงขั้นตอนไหนแล้ว คุณแม่เองที่รออยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วส่วนอีก part หนึ่งก็คือทางโรงพยาบาล Thainakarin Hospital ค่ะ เนื่องจากว่าฝนเนี่ยเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลนี้มานานมาก ก็เล็งเห็นนะคะว่าโรงพยาบาลนี้มีเครื่องมือที่ทันสมัย มีนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาให้บริการกับคนไข้อยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลในการรักษา มันก็ออกไปแบบทำให้เราประทับใจจริงๆ แล้วก็ การที่เป็นคนไข้เข้ามาในโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเราได้ออกไปแล้วเราได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หายเจ็บหายไข้ เท่านี้ก็คือตอบโจทย์ของคนไข้ได้ดีแล้วค่ะ